สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ มาครับสำหรับในคลิปนี้ก็มาเปิดแพ็คต้อนรับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีแพ็คอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้างนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Contract เลยนะครับ เนี่ยเราจะเห็นได้เลยครับว่ามันจะมีแพ็คอ่า Partner Club นะครับ ก็จะมีทั้งอ่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนะครับบาร์เซโลนาแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็จะมี สาม ทีมนะครับที่เป็น partner นะครับ โอเคนะครับสำหรับแพ็คแรกนะครับ อันนี้คือเราต้องไปรับรางวัลมานะครับที่เขาแจกมานะครับ นี่ไม่แน่ใจว่า หนึ่ง หรือไม่นะครับ แต่ว่าเปิดได้ สาม ครั้งนะครับ แล้วก็ Player of the Week นะครับ ก็จะมีนักเตะที่ฟอร์มฮอตของสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แพ็คนี้ก็ให้ความสนใจมากนะครับสำหรับผมนะ ไม่ว่าจะเป็นฮาแลนด์ก็ซอนฮึงมินนะครับ เป็นแพ็คที่ให้ความหวังของผมเลยก็ว่าได้นะครับ โอเคสำหรับแพ็คที่มาให้เปิดแล้วก็มีแพ็คของอิตาลีลีกนะครับใครอยากได้ใครก็ไปเปิดได้นะครับ เนี่ยนักเตะมาให้แลกนะครับ นักเตะ ห้า ดาว ถือว่าคุ้มนะครับ ใครที่มีดราก้อนบอลห้าดาวเยอะนะครับ ส่วนผมมีอยู่ สาม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมเล็งใครบ้างนะครับ แล้วก็มีแพ็คเจลีกด้วยนะครับ เสียดายครับที่แพ็คเจลีกไม่มีสุภโชคสารชาตินะครับ ซึ่งเป็นนักเตะไทยที่ฟอร์มดีนะครับ แปลกที่ไม่มา เออ งงเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเค ก็แพ็คสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นแพ็คของอเมริกันลีกนะครับ ใครอยากได้ใครก็ไปแลกมาได้นะครับ โอเค อันดับแรกนะครับ ผมก็จะมาเปิดแพ็ค Partner Club นะครับ ก็ตัวที่ผมอยากจะได้ก็คือกานาโชนะครับ ดูค่าพลังนะครับ speed แปดสิบสี่ ครับ speed ต้น แปดสิบหก แล้วก็ balance แปดสิบสาม นะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือ skill น้อยไปหน่อยนะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่ผมอยากจะได้ในแพ็ค Partner Club นะครับบางคนอาจจะได้อาจจะอยากได้เลวานมูเซล่าอย่างเงี้ย แต่ผมอยากได้ตัวนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับผมเป็นเปิดฟรีนะครับ ไปเลย ไป ขอผมทอง กานาโชหล่อๆเท่ๆ เอาค้างค้างไปพรีเมียร์ลีกนะครับ ต้องไปพรีเมียร์ลีกเท่านั้น ยังไง โอ้โห ไม่มีลีก ไปบาเยิร์นแน่นอนอย่างเงี้ย ไม่รู้จะเป็นใครนะ เบอร์สิบเก้าโอ้โห เดวี่นะครับ แบ็กซ้าย โอ วี ไอ ที่ แปดสิบสาม นะครับ ไม่รู้ว่าเลเวลตันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อ่า น่าจะเปิดฟรี สาม ครั้งนะครับ เฮ้ย เรายังมีลุ้นนะ กานาโชของเรา เรายังมีลุ้นนะครับ โอเค เปิด สาม ครั้งแบบนี้ก็สายฟรียิ้มเลยสิครับ ไป ครั้งที่ สอง ครับผม ลุยกันเลย ครั้งนี้ต้องมีลีกนะ ต้องไปพรีเมียร์ลีกนะ บาเยิร์นพอแล้วไม่เอา โอเคพรีเมียร์ลีก ยังไงก็ต้องเป็นนักเตะของสโมสรแมนยูนะครับ ใครอะโอ้โห โอนาน่า โอ้โหผู้รักษาประตู <laughs> ผมมีแล้วนะครับสำหรับโอนาน่าแต่ว่าเป็นร่างของอ่าอินเตอร์มิลานนะครับ ฟรีครั้งสุดท้าย กานาโช มาเถอะ ไป พรีเมียร์ลีกนะ พรีเมียร์ลีก โอเค ผมทองทอง ผมทองทอง เฮ้ย โอเค กานาโช นี่ไง โอ้โห ผมทองหล่อเท่ซะด้วย เป็นไง ออกให้เฉยครับสำหรับของฟรีสามครั้งนะครับ มาออกไปสุดท้ายว่ะ มาครับ ต่อมาเรามาลุยที่แพ็ค ที โอ ที ดับเบิลยู นะครับ ตัวที่ผมอยากจะได้นะครับ ก็จะมี ฮาแลนด์ แล้วก็ซอนทึงมินนะครับ สองตัวเนี้ย แล้วก็อ่ะตัวสุดท้ายก็จะเป็นคูโบะนะครับ ซอนทึงมินนะครับ จะเป็นสไตล์โกโบเชอร์นะครับ ไม่ใช่สไตล์ปีกแล้วนะ ฮาแลนด์ก็เช่นกันนะครับ มาในสไตล์โกโบเชอร์นะครับ โอเค สามตัวเนี้ย ขอเถอะ ในสามร้อยทองเนี่ย สามครั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับผม ครั้งแรกไป ไปพรีเมียร์ลีกนะครับ อันดับแรกต้องลุ้นไปที่พรีเมียร์ลีก มา พี่โอ้โห สเปน อ่ะ มีลุ้นคูโบะว่ะ มีลุ้นคูโบะ ยังไง นั่นไงคูโบะ โอเค ตัวแรกครับ โอเคครับ เราก็ได้คูโบะมาแล้วนะครับสำหรับเป้าหมายแรกของเรา ยังเหลืออีกสองครั้งนะครับ ฮาแลนด์กับซอนทึงมินนะครับ ไปครับ ครั้งที่สอง ต้องไปพรีเมียร์ลีกนะ พรีเมียร์ลีกเท่านั้น โอ้โห อิตาเลียนลีก โอ้โห ใครอะ เบอร์สิบ ฟาเบียนลุยป่ะ ตัวเนี้ย โอ้โห ลุยอาเบโต้ ไม่ใช่ มา ครั้งสุดท้ายขอแล้วครับ ฮาแลนด์ก็ได้ ซอนก็ได้ มา ไปพรีเมียร์ลีกเถอะ ขอร้องละ ครั้งสุดท้ายแล้ว โอเค พรีเมียร์ลีก ห้าดาว เสื้อฟ้า โอ้โห เป็นดีเคไลท์ โอ้โห อาร์เซนอล ตัวนี้สไตล์ destroyer นะครับ โอ้โห ไม่ได้ทั้งซอน ไม่ได้ทั้งฮาแลนด์เลย แต่ว่าได้คูโบะมา แต่ในใจก็อยากจะได้ซอนกับฮาแลนด์นะครับ โห จบเลยครับสำหรับแพ็คนี้ มา เดี๋ยวเรามาแลกนักเตะกันนะครับ ตัวที่ผมอยากจะได้นะครับผม ตัวแรกนะครับ ที่ผมจะแลกก็จะเป็นลิชเจมนะครับ ก็แลกไปเลย เด็กเชลซีนะครับ แลกมาเลยนี่โอ้โหการ์ดสวยว่ะ คือหลังสวยนะครับ โอเคฮะตัวแรกของเราแลกไป ตัวที่สอง ยังไงดีตัวที่สองผมจะแลกคาเดียทุกคนหรือว่าตัวนี้บูโน่แล้วกันเนาะ ล่าง hole player นะครับเดี๋ยวขอแลก บูโน่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่มีบูโน่นะครับใน ไอ ดี นะ ตัวที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเจลีกกันนะครับมีตัวไหนที่น่าให้แลกบ้างโอเคเดี๋ยวผมจะแลกตัวนี้แล้วกันนะครับซูซูกินะครับกองหน้าของคาชิมะแอลเลอร์นะครับ เป็นสไตล์ Fox in the Box นะครับ นี่โอเค สี่ดาวครับแลกไปเลย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเปิดแพ็คนักเตะ partner ครับเราก็ได้กานาโชมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีคูโบะนะครับที่เราได้มา ส่วนฮาแลนด์กับซอนฮึงมินก็ผิดหวังครับไม่ได้นะครับโอเคครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ